สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องปอยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาจัดดอกไม้โทนธีมสีฟ้าขาวนั่นเองนะคะ ที่ออกเป็นโทนฟ้าๆหน่อยนะคะ ผสมขาวเล็กๆ ฟ้าขาวเขียว เขียวก็คือใบไม้นั่นเองนะนะคะ ขาวก็คือดอกดอกสีขาว แล้วก็โทนออกฟ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะจัดประมาณไหน แล้วก็ออกมาในรูปแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็กำลังต่อก้านนะ เพื่อที่จะเพิ่มความยาวของดอกไม้ เวลาเสียบมันจะได้ไม่เป็นระนาบเดียวกันนะคะ เพราะว่าช่อ ถ้าช่อนะมันมามันจะเป็นช่อเสมอบางทีนะคะ ช่อมันจะเสมอกัน หรือว่าอาจจะ อย่างนี้ มันจะมีแบบเสมอกับแบบที่ว่าอะไรนะ สูงต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้นี่เราก็ <coughs> ตัดแล้วก็ต่อก้านนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ หลังจากที่เรานะคะ เสียบดอกไม้เป็นพุ่มอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็แซมด้วยตัวดอก เขาเรียกดอกคัตเตอร์หรือเปล่า ยิปโซ ไม่ใช่คัตเตอร์นะ ยิปโซ มันก็จะทำให้ดูละมุนออกมาอีกนิดนึงนะคะ ดูหวานๆ แล้วก็แซมเข้าไป เห็นไหมคะ เห็นไหม ดูมินิมอล <laughs> ดูหวาน น่ารักน่ารัก ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงการทำพุ่มข้างล่างแล้วนะคะ ว่าเราจะจัดพุ่มประมาณไหน ซึ่งวันนี้เราจะเป็นโตน โตน <laughs> โทนนะคะ แนวพุ่มไม้นิดหน่อย จะไม่ใช่คัตเตอร์ล้วนเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็จะแซมดอกไม้ไปด้วยนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้สีๆนะคะ มาแซมอีก เพื่อให้เข้ากับ ด้านบนนะคะ เราก็จะเอาพวกอะไรนะเขาเรียกพวกดอกโทนฟ้ามาแซมอีกนิดนึงนะคะ ความสูงเพื่อให้มันมีความ หลังจากที่เราเสียบพวก ดอกคัตเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ปอก็จะลงพวกใบบอนนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ด้วยความที่ว่าซุ้มเราเป็นเป็นโทนสีฟ้าเนาะ เราก็จะแซม ดอกฟ้าเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้ดู balance กับ ด้านบนนะคะ ประมาณนี้ ก็แซมไปนะคะ ให้เหมือนเป็น ทุ่งดอกไม้เนี่ย <laughs> เป็นคล้ายๆอะไรนะกอดอกไม้เนาะ มันก็จะ balance กับข้างบน เสียบไป ความสูงต่ำนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เวลาเราทำอ่ะ เวลาดอกไม้มันทับกันแล้วก้านมันรีดอ่ะ เราก็แยกฉีกให้มันออกจากกันนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูดีดขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่อย่าให้มันไปติดชิดกันมาก ประมาณนี้ ก็ ก็จะมีโทนน้ำเงินอย่างนี้ด้วยนะคะ แซมๆเข้าไป มันจะได้ เป็นอะไรนะเขาเรียกโทน โทนสีเนาะ นี่นะคะ เราก็แซมๆไป เป็นความ สีฟ้าเข้มฟ้าอ่อน มันจะได้เป็นโทนเดียวกันกับด้านบนนะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนนิดนึง มันกระจายกระจายสี
โอเคค่ะเพื่อนเพื่อนตอนนี้เราก็ได้จัดซุ้มเป็นเซตเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโทนฟ้า น้ำเงิน โทนฟ้าฟ้านะคะ ฟ้าเขียวนะคะ เราก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยคริสตัล อันนี้ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นคริสตัลใสอย่างนี้นะคะ ที่ห้อยอยู่โครงเหล็ก แต่ว่าถ้ามองด้วยตาคือมันระยิบระยับมาก แล้วก็ อันนี้สามารถที่จะทำเป็นทั้งฉากพิธีหมั้นกับ พิธีหมั้นที่บ่าวสาวนั่งกับพื้น หรือว่าจะเป็นฉากถ่ายรูปเลยก็ได้นะคะ ก็คือเอาเก้าอี้ออก เอาพรมออกก็เป็นยืนถ่ายรูปได้เลยนะคะ โอเคสำหรับธีมสีฟ้านะคะ ก็รูปแบบประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวปอจะทำคลิปดีๆฝากเพื่อนอีกนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ